แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ เอลสีเพื่อนชาวกี้เราเบ็ดคนเนาะวันนี้นะก็การเล่นคุกกี้รสเกรปฟรุตปรับใหม่กันเนาะโอเคก็เกรปฟรุตที่ปรับมาใน patch เนี้ยก็มาพร้อมกับ skin ใหม่เนาะเป็น skin ระดับ epic เนาะที่สามารถเปิดให้แลกได้ในร้านค้าอัญมณีเนาะก็ตัวคุกกี้เนี่ยราคา 6,000 เนาะส่วนสัตว์เลี้ยงราคา 4,000 ก็ถ้าแลกทั้งคู่เนี่ยก็ต้องใช้ทั้งหมด 10,000 ดาวอัญมณีทองเนาะ โอเค ก็ในการปรับรอบนี้ต้องบอกเลยว่า mechanic การเล่นของตัวเกรปฟรุตแทบไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยเนาะแค่มีการปรับให้เล่นง่ายขึ้นแล้วก็ส่งผลเล็กน้อยนะ หลักๆที่ปรับแล้วเห็นผลชัดเลยก็คือในเรื่องของการปรับ bug การชนกรวยนะผมแล้วก็ปรับ mechanic อีกอย่างก็คือตอนที่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครจำได้ก็คือตัวของเกรปฟรุตเนี่ยเวลาใช้ skill แล้วมันเก็บลูกไฟพอดีเนี่ยมันสามารถโดดได้ไม่จำนวนจำกัดครั้งนะผมอันนี้เป็นความสามารถของตัวมันเลยเนาะก็คือถ้าเก็บลูกไฟตอนใช้ skill อยู่นะอ่ะจะสามารถโดดได้นะผมแต่ว่าถ้าเป็นเวลาปกติก็โดดได้2ชั้นปกติเหมือนเดิมเนาะต่อให้เก็บลูกไฟก็ตามเนาะซึ่งไอ้ mechanic ตรงนี้มันช่วยทำให้สามารถโดดข้ามผ่านกรวยได้ง่ายมากขึ้นเนาะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียของมันเหมือนกันนะก็คือถ้าสมมติว่าลูกไฟไปหมดฤทธิ์ในระหว่างทางพอดีเนี่ย ตัวของจำนวนการกระโดดจะถูก reset พอดีเนาะทำให้ไม่สามารถโดดต่อได้เนาะก็การปรับมาครั้งนี้ก็ช่วยการทำให้สามารถโดดเพิ่มได้อีก2ชั้นปิดท้ายหลังจากที่ลูกไฟหมดฤทธิ์พอดีในระหว่างใช้ skill ได้เนาะก็เพิ่มโอกาสการที่เราสามารถหลบกรวยได้ง่ายมากขึ้นเนาะอ่ะหลักๆอันนี้คือสิ่งที่ปรับเนาะแล้วก็มีเรื่องของการที่ทำให้สิ่งกีดขวางล่องหนในระหว่างที่ใช้ skill เนาะก็คือไม่สามารถชนทำลายสิ่งกีดขวางได้เนาะในระหว่างใช้ skill เมื่อก่อนมันสามารถชนได้เนาะอ่ะหลักๆที่ปรับที่เห็นผลก็จะมีเท่านี้เนาะแล้วก็มีเรื่องของการปรับเพิ่มคะแนนเนาะ ส่วนสัตว์เลี้ยง Tumbler Grapefruit เนี่ยมันถ้าใครจำได้ก็คือมันจะมี2ความสามารถเนาะความสามารถแรกก็คือความสามารถในการกินเยลลี่ที่คุกกี้พลาดไปเนาะก็คือถ้าพลาดแล้วมันไปอยู่เยลลี่อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยตัว Tumbler มันจะโดดไปกินให้แต่ว่ามันก็จะมี cooldown ในการกินอยู่นะมันไม่สามารถกินได้หมดตลอดเนาะ แล้วก็ความสามารถอีกอย่างที่เราเห็นผลชัดก็คือ มันจะช่วยผลิตลูกไฟนะผมที่เก็บปุ๊บแล้วจะช่วยให้ทำให้ slow เดน 100% ก็คือเก็บแล้วเลือดไม่ลดนั่นแหละเป็นระยะเวลาหนึ่งนะผมซึ่งความอึดก็พอๆกับการเก็บ item potion เนาะอารมณ์เดียวกันเนาะ ก็โดยรวมเกรปฟรุตเนี่ยถ้าเป็นในด่านนี้นะผมเท่าที่ผมลองเล่นมานะแต้มค่อนข้างน้อยนะเพราะว่า ผมเล่นเป็นเซตเครื่องยนต์แล้วปรากฏว่าแต้มมันไม่เยอะมากเท่าไหร่นะผมก็เลยเล่นเป็นเซตทำแต้มล้วนละกันแล้วก็ ตัวของเกรปฟรุตเนี่ยจริงๆผัดสองที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นมันฝรั่งนะผมเพราะว่ามันค่อนข้างเล่นแล้วตอบโจทย์กันเนาะแต่ว่าที่ไม่ได้เอามาเล่นในเซตด่านเนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่นะผมโอเคเรียก lobster ลงมาเนาะก็ผัด2ด่านนี้ผมใช้เป็น lobster นะผมก็อย่างที่บอกมันมีเหตุผลที่ใช้มันฝรั่งในด่านนี้ไม่ได้อยู่เพราะว่า ตัวด่านเนี่ยมันมีบางจุดที่มันไม่มีเยลลี่ปกติให้สัตว์เลี้ยง Tumbler Grapefruit เสกพอดีนะผมคือ Tumbler Grapefruit เนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงสายผลิต item ถูกไหมมันมีข้อเสียคือถ้ามัน ไม่มีเยลลี่ปกติให้เสกมันก็จะเสกไม่ได้นะผมซึ่งด่านเนี้ยมันมีหลาย ๆ จุดที่ทำให้ Tumbler เกรปฟรุตเสกไอเทมไม่ได้แล้วต้องอั้น cooldown ไปสักพักหนึ่งมันทำให้ cooldown ไม่ทันนะผมมันเลยผลิตไอตัวไอเทมมาให้มันฝรั่งอะเก็บแล้วใช้ skill ได้ไม่ทันนั่นเอง ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องใช้เป็น lobster แทนนะผมมันถึงจะ skill ได้โอเคกว่าเนาะก็อย่างที่บอกถ้าเป็นเซตสำหรับตัวของเกรปฟรุตเนี่ยเล่นเป็นผัด2มันฝรั่งจะดีกว่า ซึ่งอีก2ด่านเนี่ยใช้เป็นมันฝรั่งได้นะผมก็อีก2ด่านผมจะใช้เป็นมันฝรั่งเนาะโอเคก็ lobster พยายามยื้อปิดท้ายให้ดีนะผมคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวมันจะให้ไอเทมมากพอที่ทำให้ตัวของ lobster เนี่ยสามารถยื้อทุบปิดท้ายอีกชุดหนึ่งได้พอดีนะผมจังหวะมันจะค่อนข้างโอเคกว่าเนาะ โอเค พุ่งไปนะผมจริงๆผมควรโดดยื้อได้อีกทีนึงนะเมื่อกี้โดดพลาดนะผมโอเคข้อเสียของสัตว์เลี้ยงสายให้ตัวของลูกไฟเนี่ยผมเอาจริงๆมันเป็นข้อเสียที่หลายคนอาจจะแบบนึกไม่ถึงก็ได้นะก็คือมันทำให้พลาดเยลลี่ง่ายมากนะผมคือมันค่อนข้างวิ่งเร็วอะเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันค่อนข้างพลาดเยลลี่ง่ายนะผมโอเค ตรงจังหวะท้ายเนี่ยเราพยายามยื้อสไลด์ให้ครบนะผมเนี่ยมันจะสามารถสไลด์ได้อีกชุดหนึ่งพอดี โอเค ถ้าผมยื้อไกลกว่านี้จริงๆเราสามารถไปเก็บไอเทมข้างหน้าได้แล้วก็ต่อระยะได้อีกหน่อยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านตัดไฟกันนะครับ โอเคเรามาต่อกันที่ M2 กันนะผมกับด่านวันนั้นแสนยาวนานขององค์กรพิทักษ์กาลเวลาเนาะโอเคสมบัติผมก็จะเปลี่ยนนิดหน่อยนะผมก็คือจะใช้เครื่องยนต์แล้วก็เป็นผีหมีแล้วก็ตัวของโคมดาวนะผมแล้วก็ใช้เป็นผัดสองมันฝรั่งเนาะจริงๆขอพูดเรื่องสมบัติหน่อยละกันเนาะคือจริงๆสมบัติไอตัวกระป๋องที่ buff มาเนี่ยมันก็เหมาะเล่นกับเกรปฟรุตนะแต่ผมมองว่ามันแอบจะใช้งานยากเหมือนเดิมนะผมคือสมบัติกระป๋องเนี่ยมันจะทำงานเฉพาะตอนที่คุกกี้มันพุ่งไปด้วยความเร็วแสงเท่านั้นนะผมมันทำให้มันเป็นสมบัติที่ใช้งานค่อนข้างยากเนาะเพราะว่ามันต้องพึ่งแบบลูกไฟด่านพึ่งลูกไฟสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยหรือต้องเป็นแบบพึ่งคือมันไม่ได้พึ่งแค่สองอย่างนั้นอย่างเดียวอะถ้าคุกกี้มันไม่มีความสามารถในการพุ่งที่สนับสนุนด้วยแบบคุกกี้ที่มันไม่ได้มีความสามารถในการวิ่งด้วยความเร็วแสงด้วยตัวเองแบบเกรปฟรุตอะไรเงี้ยมันก็เลยจะไม่ค่อยเหมาะใช้กระป๋องเท่าไหร่นะครับผมตัวที่เหมาะใช้กระป๋องหลักๆก็จะมีแบบพวกอัศวินมีพวกแบบน้องรสส้มมะนาวอะไรพวกเนี้ยที่มันเน้นวิ่งความเร็วแสงบ่อยๆนะผมหรือเกรปฟรุตเองเนี่ยแหละมันก็จะเหมาะใช้ตัวของเจ้ากระป๋องเนาะนอกนั้นเนี่ยมันก็จะใช้ยากเนาะดังนั้นถ้าเป็นผัดสองมันฝรั่งเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่ว่าแต้มโดยรวมมันก็ไม่ได้หนีห่างจากการที่เล่นเป็นโคมดาวเนอะผมก็เลยเล่นเป็นโคมดาวแล้วกันเนาะ โอเคก็อย่างที่บอกตัวของเกรปฟรุตเนี่ยมันก็ยังมีข้อเสียเหมือนเดิมคือตัวมันด้วยความที่สัตว์เลี้ยงมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ให้ลูกไฟเนอะมันทำให้ในการเล่นเนี่ยเราต้องระวังจังหวะนิดนึงนะคือต้องจำจังหวะให้ได้ว่าลูกไฟจะมาจังหวะไหนเนอะจะได้สามารถเก็บเยลลี่กระโดดเก็บได้ค่อนข้างแบบแม่นยำนิดนึงนะคือถ้าเราแบบเผลอเลยอะไรเงี้ยมันมีโอกาสที่จะพลาดค่อนข้างง่ายเนอะเพราะว่าลูกไฟมันทำให้เราพลาดเยลลี่ได้ง่ายนะคือมันไม่เหมือนกับคุกกี้หลายๆตัวในสมัยนี้ที่ลูกไฟส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีแม่เหล็กมาให้หรือเป็นตัวที่มีความสามารถในการใช้แม่เหล็กอยู่แล้วมันก็เลยทำให้สามารถเก็บลูกไฟแล้วไม่มีปัญหานะผมแต่ว่าเกรปฟรุตเนี่ยมันไม่มีนะ ในการเก็บลูกไฟมันก็ยังเหมือนเดิมนะผมดังนั้นมันก็เป็นข้อเสียของตัวเกรปฟรุตเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงผมยังมองว่ามันแอบเล่นยากนิดนึงนะในจังหวะที่สัตว์เลี้ยงให้ไอเทมพอดีแล้วเราไม่ได้ skill อะไรเงี้ยเราก็ไม่มีแม่เหล็กนะผมแถมไม่สามารถโดดแบบ infinite ได้ด้วย ก็เลยเป็นข้อเสียนะผมที่ทำให้ผมยังมองว่าเกรปฟรุตยังค่อนข้างแบบเล่นยากนิดนึงนะแต่ถ้าเป็นในด่านเนี้ยถามว่าทำแต้มได้ดีไหมแต้มเนี่ย ผมบอกเลยนะอยู่ในระดับที่พอใช้ด่านได้นะผมคือไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีแบบมากมายอะไรนะผมคืออยู่ในเกณฑ์พอเล่นได้นะอย่างถ้าเป็นในด่านแรกเนี่ยแต้มผมมองว่าค่อนข้างแย่เลยแหละถ้าเทียบกับเซต meta ในปัจจุบันนะผม คือแต้มค่อนข้างน้อยเลยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างด้วย จังหวะของเยลลี่ที่ทำให้สัตว์เลี้ยงต้องอันไอเทมด้วยก็ส่วนหนึ่งนะผมแล้วก็จังหวะในการเสกลูกไฟที่ทำให้พลาดเยลลี่ง่ายก็ส่วนหนึ่งเหมือนกันมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงทำแต้มได้ค่อนข้างน้อยนะผมโอเคพยายามโดดยื้อไปแล้วก็ตัวของเกรปฟรุตเนี่ยอย่างที่เห็นว่าเลือดมันจะค่อนข้างเหลือนิดนึงนะแต่ว่าผมจะไม่ลงหลุมนะผมเพราะว่าตรงจังหวะท้ายเนี่ยถ้าเล่นเป็นเซตนี้นะตัวของไอเทมเจ้า Tumbler Grapefruit เนี่ยมันจะให้ไอเทมสุดท้ายปิดกับตัวของมันฝรั่งพอดีถ้าผมไปโดดลงหลุมเนี่ยผมจะเลยตรงจุดไอเทมที่มันมีเยลลี่ปกติให้เสกได้พอดีนะผมมันก็เลยทำให้เสกไอเทมไม่ได้แล้วก็ใช้ skill สุดท้ายไม่ทันนะก็เป็นข้อเสียนะผม ผมก็เลยบอกว่ามันค่อนข้างเล่นยากนะคือมันเหมือนจะเล่นง่ายแต่มันมีเทคนิคแอบเทคนิคในการเล่นระดับหนึ่งนะผมสำหรับเซตแบบนี้คือพวกเซตลูกไฟในปัจจุบันอย่างปลาไหลก็มีแบบแม่เหล็กซุปเปอร์แม่เหล็กติดตัวหรือตัวของเลมอนก็มีโล่ดูดแม่เหล็กถูกไหมหรือคุกกี้หลายๆตัวที่สัตว์เลี้ยงเป็นสายแบบเดียวกันอย่างอัศวินก็มีความสามารถในการตีแม่เหล็กตอนใช้ skill หรืออย่างไวท์ช็อกอะไรเงี้ยที่สไลด์แล้วก็มีแม่เหล็กอะไรเงี้ยมันก็เลยจะค่อนข้างเล่นง่ายกว่านะครับพวกคุกกี้ที่ไม่ได้มีความสามารถในการแบบเสริมจากการเพิ่มแม่เหล็กในระหว่างที่พุ่งด้วยความเร็วแสงอะไรเงี้ยมันก็เลยจะค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะในยุคนี้มันทำให้พลาดเยลลี่ง่ายนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คะแนนเยลลี่ต่อชิ้นมันค่อนข้างสูงมากไง ก็เลยเป็นข้อเหตุว่าที่ว่าทำไมคะแนนของเซตเนี้ยมันค่อนข้างจะแกว่งนะผมคือถ้าเราเก็บเยลลี่ไม่ดีโอกาสที่ทำให้แต้มได้น้อยมันก็สูงตามไปด้วยไง ถึงแม้ว่าเจ้า Tumbler Grapefruit จะช่วยในการเก็บเยลลี่ก็ตามนะผมแต่ว่านั่นแหละมันไม่ได้สามารถแบบดูดได้หมดจดขนาดนั้นเนาะโอเคโดดยื้อปิดท้ายไปเนาะก็อย่างที่เห็นว่าจะหวาดเสียวนิดนึงนะแต่อย่างที่เห็นว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะให้ไอเทมปิดท้ายทันพอดีมันก็เลยทำให้เลือดเหลือพอใช้ skill นะผมโอเคโดดยื้อปิดท้ายไปก็จบที่806ล้านอย่างที่เห็นว่าแต้มไม่ได้เยอะมากนะผมก็อยู่ในระดับพอใช้ได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านถัดไปกันนะ โอเคเรามาปิดกันที่ M3 กันเนาะกับด่านร้านขายของเล่น Merry Christmas เนาะและในด่านนี้ยังใช้เป็นสมบัติใกล้เคียงกับเดิมนะผมแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้กระป๋องให้ดูแล้วกันจะให้เห็นข้อเสียของกระป๋องนะผมว่ากระป๋องเนี่ยมันมีข้อเสียค่อนข้างเยอะกว่าข้อดีจริงๆคือกระป๋องอย่างที่เห็นว่าถ้าไม่มีลูกไฟในระหว่างที่รออยู่เนี่ยมันจะกลายเป็นสมบัติเน่าที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะผมคือมันต้องรอลูกไฟอย่างเดียวเลยนะมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมมองว่ามันก็น่าใช้งานยากนะผมมองว่าสมบัติแบบกระป๋องอะไรเงี้ยมันเหมาะไปเล่น Breakout มากกว่าเพราะว่า ส่วนใหญ่ถ้าเล่นเป็นผลัด1ผลัดอะไรเงี้ยมันสามารถดึงความสามารถสมบัติออกมาได้เต็มที่กว่านะครับ คือถ้าจะเล่นแบบเป็น2ผลัดชิงถ้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องคำนึงว่าเอ้ยผลัด2สามารถใช้งานได้ด้วยหรือเปล่ามันไม่ได้จำเป็นต้องแบบคิดแค่ผลัดเดียวแบบ Breakout ไงผมเลยมองว่าสมบัติชิ้นนี้ยังใช้งานยากไปหน่อยนะผมแต่นั่นแหละถ้าเป็นในการชิงถ้วยปัจจุบันผมมองว่าถ้าเป็นสาย speed นะ พวกสมบัติสายพุ่งอ่ะผมมองตอนนี้ยังให้โคมดาวจิ๋วค่อนข้างดีสุดอยู่เหมือนเดิมนะผมตอนนี้ค่าใครแบบปั้นโคมดาวจิ๋วมาอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีเนาะเนี่ยอย่างที่เห็นเนาะมันค่อนข้างพลาดเยลลี่ง่ายจริงๆนะเพราะว่ามันพุ่งความเร็วแสงแล้วมันไม่ได้มีแม่เหล็กตอนใช้ความเร็วแสงนะผมมันเลยพลาดเยลลี่ค่อนข้างง่ายแล้วก็สัตว์เลี้ยงมันไม่ได้ช่วยเก็บเยลลี่ได้แบบ มากมายเลยขนาดนั้นเนาะมันแค่เก็บเยลลี่ที่พลาดไปเล็กน้อยเนาะซึ่งมันมี cooldown ในการเก็บอยู่เนาะมัน cooldown ประมาณวินึงมั้งมันถึงจะดูด ไม่ใช่ดูดเนาะมันถึงจะเก็บเยลลี่ให้เราเนาะก็เอาจริงๆถามว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาจากการที่เราเอา Tumbler Grapefruit ไว้เล่นแบบพวก auto run มากกว่าเนาะ เราจะคุ้นชินกันเพราะว่าความสามารถในการเก็บเยลลี่แบบที่พลาดไปนี่แหละมันทำให้เก็บพวก ถุงลุงถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นกระปุกถูกไหมมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเนาะ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะกับ auto run เนาะส่วนเกรปฟรุตเนี่ยถามว่ามันน่าเล่นไหมผมพูดไว้ตรงนี้ละกันเนาะคือจากการที่มันเล่นค่อนข้างยากด้วยความที่มันต้องควบคุมและต้องใช้สติในการเล่นระดับหนึ่งเนี่ย มันก็เลยผมมองว่าแถมแต้มมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะ จากที่ลองเล่นมานะผมดังนั้นมันก็ไม่ได้น่าปั้นเท่าไหร่เนาะมันค่อนข้างเล่นยากด้วยแหละในความรู้สึกส่วนตัว คือถ้ามันมีแบบแม่เหล็กตอนใช้ skill หรือแม่เหล็กตอนลูกไฟอะไรเงี้ย มันมีแม่เหล็กตอน skill อยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้ามีแม่เหล็กตอนใช้ลูกไฟอะไรเงี้ยจะดีมากเนาะหรือสัตว์เลี้ยงแบบช่วยมากกว่านี้ก็จะดีนะแต่จริงๆผมว่าสัตว์เลี้ยงอะโอเคแล้วแหละแต่ว่าปัญหาคือลูกไฟมันเป็นลูกไฟ pure นี่แหละมันเลยใช้งานยากเนาะ คืออย่างที่บอกเนาะพวกคุกกี้สมัยนี้ที่มันเป็นความสามารถสัตว์เลี้ยงลูกไฟหรือมีเกี่ยวกับลูกไฟมาเอี่ยวอะไรเงี้ย จากตัวมันเองหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่ตัวพวกนี้มันจะมีแม่เหล็กในการรองรับเนาะแต่อย่างเกรปฟรุตมันเป็นคุกกี้ที่ค่อนข้างยุคเก่าระดับหนึ่งอะเนาะมันไม่ได้มีตรงจุดนี้มารองรับเนาะมันก็เลยค่อนข้างใช้งานยากเนาะโอเคโดดยื้อปิดท้ายไปก็เตรียม skill เนาะก็ตรงสุดท้ายเนี่ยอย่าลืมโดดยื้อนะเพื่อให้เก็บเยลลี่จากตัวความสามารถของคุกกี้เนาะคือไอ้ตรงเยลลี่ไอ้ปอแปะอันสุดท้ายไอ้เยลลี่เกรปฟรุตอันสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างแบบต้องโดดยื้อระดับหนึ่งนะเพราะว่ามันเกิดตอนช่วงปลายๆ skill พอดีเนาะเอาจริงผมไม่ชอบจังหวะที่มันเกิดแบบนี้เลยอะมันน่าจะเกิดเร็วกว่านี้อีกหน่อยนะ <laughs> จะได้ไม่ต้องยื้อเยอะนะผมโอเคก็เรียกมันฝรั่งลงมาก็ถ้าเป็นมันฝรั่งในด่านนี้จะใช้ skill ทันนะผมเพราะว่าสัตว์เลี้ยงจะให้ item ได้ประมาณ3ครั้งพอดีนะ คืออย่างที่บอกถ้าเป็นในด่านแรกอะสัตว์เลี้ยงมันติด cooldown เยอะมันให้ item ไม่ทันนะผมมันฝรั่งมันก็เลย skill ไม่ทันเนาะแต่ถ้าเป็นด่านเนี้ยหรือกับไอ้ด่านพิทักษ์กาลเวลาเนี่ยจะไม่มีปัญหานะผมสัตว์เลี้ยงจะให้ item ทันพอดีมันก็เลยค่อนข้างใช้งานได้โอเคกว่าเนาะคืออย่างที่เห็นว่ากระป๋องเนี่ยมันเด้งเฉพาะตอนที่คุกกี้เก็บลูกไฟเท่านั้นเนาะดังนั้นมันก็เลยค่อนข้างจะใช้งานยากนิดนึงนะ แต้มมันก็เลยจะค่อนข้างขึ้นเร็วในผลัดแรกแต่ว่าพอมาผลัด2เนี่ย สมบัติจะเริ่มเอื่อยนะผมเพราะว่าเราต้องรอลูกไฟจากสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวเนาะคืออย่างเกรฟฟรุตมันยังมีลูกไฟแบบจากความสามารถตัวมันเองไงมันก็เลยค่อนข้างแบบใช้งานง่ายกว่านะผม โอเคเก็บ item นะผมอันสุดท้ายเนาะแล้วก็เตรียมโดดยื้อนะผมอย่างที่บอกไอ item ที่มันให้เลือดลดช้า 100% ของเกรฟฟรุตเนี่ยมันจะให้อารมณ์เหมือนประมาณเก็บ potion ประมาณ3ขวดซึ่งมันฝรั่งจะใช้ skill ได้พอดีแบบเป๊ะเลยนะ โอเคก็พุ่งปิดท้ายไปเนาะก็ด่านนี้แต้มก็ดูโอเคนะก็จบที่863นะผมจริงๆถ้าใช้คมดาวแต้มอาจจะเยอะกว่านี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปคุกกี้รสเกรปฟรุตกันดีกว่านะคะโอเคเรามาสรุปคุกกี้รสเกรปฟรุตกันนะผมก็ในการเล่นเกรปฟรุตเนี่ยต้องบอกเลยว่าในการเล่นเป็นผลัดแรก3ด่านเนี่ยแต้มอาจจะอย่างที่บอกเนาะคือมันพอใช้งานได้แต่ว่ายังสู้เซต top ไม่ได้นะผมคือเซต top โดยรวมก็คือยังค่อนข้างห่างกับตัวของเกรปฟรุตพอสมควรนะดังนั้นในการเล่นเป็นผลัดแรกเนี่ยก็คือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะผมแล้วก็ในการเล่นเป็นผลัด2ผมยังไม่เห็นนะแล้วผมก็ยังไม่ได้ลองด้วยว่าจังหวะมันประมาณอะไรแต่คิดว่าถ้ามันเก่งมันก็คงโผล่มาแล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังไม่โผล่นะผมดังนั้นโดยรวมเนี่ยเกรปฟรุตเป็นตัวที่ผมมองว่าอยู่ในระดับกลางๆเฉยๆไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่นะผมสำหรับในการเล่นชิงถ้วยเนาะ โอเคแล้วก็ในการเล่น Breakout เนี่ยผมไปสำรวจมาแล้วเนาะแป๊บนึงนะขอปิดก่อน ตัวของเกรปฟรุตเนี่ยผมไปสำรวจมาแล้วนะก็คือในการเล่น Breakout ก็คือยังไม่โผล่นะผมดังนั้นผมมองว่าถ้าเทียบกับปลาไหลหรือถังหูลู่ส้มบอกว่า2ตัวนั้นดีกว่านะคือถังหูลู่ส้มอ่ะต่อให้เล่นในชิงถ้วยกลางๆไม่ค่อยโหดมากอะไรเงี้ยแต่ใน Breakout ตอนนี้คือ fever มากนะผมเพราะอย่างที่บอกจังหวะมันเหมาะเล่น Breakout จริงๆอ่ะส่วนปลาไหลก็ค่อนข้างสารพัดประโยชน์กว่านะเล่นทำแต้มได้ดีกว่าแล้วก็เล่นง่ายกว่าด้วยนะดังนั้นผมมองว่าโดยรวมเนี่ยในบรรดา3ตัวที่มาใน patch เนี้ยผมให้ปลาไหลดีสุดนะผมรองลงมาผมให้เป็นตัวของเจ้าน้องถังหูลู่ส้มเนาะแล้วก็เป็นเกรปฟรุตอันดับสุดท้ายนะผมเกรปฟรุตเนี่ยเอาจริงๆถามว่ามันแย่ไหมมันไม่ได้แย่นะแต่ว่ามันเล่นในชิงถ้วยได้อย่างเดียวแล้วแต้มมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะมันก็เลยทำให้ผมมองว่าค่อนข้างยากนิดนึงนะผมหลังๆเนี่ยถ้ามันแบบเอาไว้เล่นในส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วมันเก่งไปเลยมันก็ยังพอโอเคไงแบบโคเบอรี่อะไรเงี้ยที่ Breakout อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าในการเล่นชิงถ้วยคือ fever อะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันยังดีกว่าแต่เกรปฟรุตเนี่ยมันขนาดในชิงถ้วยที่มันควรจะดีมันก็ไม่ได้สุดมากนะหรือถ้าเป็นในการเล่น Breakout ก็อย่างที่บอกเนาะช่วงนี้ตัววิ่งไกลก็ไม่ค่อยเหมาะนะดังนั้นใน patch เนี้ยถ้าใครจะปั้นคุกกี้อะไรเงี้ยผมมองไว้3ตัวก็ยังเป็นโคเบอรี่เป็นปลาไหลแล้วก็เป็นตัวของน้องบลูสลัชนะผมมองว่า3ตัวเนี้ยยืนพื้นสุดละถ้าใครจะเลือกปั้นคุกกี้สักตัวนะผมโอเคก็คลิปนี้เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ได้อัดด้วยไมค์เดิมนะผมคือเหตุผลหลักๆก็เพราะว่ามานอกสถานที่แล้วดันลืมพกไมค์ที่ปกติใช้อัดประจำมาไง <laughs> ก็เลยต้องใช้ไมค์สำรองที่เป็นไมค์หูฟังแทนนะผมเสียงก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะสำหรับคลิปนี้นะผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย